ครับพูดคุยกับคุณวิชัย ไชยมงคลนะครับเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส
อืม บส
ครับอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิรายุและคุณชุติภพครับ
ครับผมแหมดูเหมือนว่าโลกจะพัฒนาขึ้นไปเท่าไหร่ไอสาย dark นี่มันก็ตามขึ้นไปเหมือนกันนะฮะยาเสพติดก็เหมือนกันนะครับท่านอืม
ครับครับใช่ครับ
อืม
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ ยึดได้เนี่ยคือมันมาทางไหนยังไงครับที่เราได้พบเจ้าตัวเฟนทานิลครับท่านครับ
อืม ครับ
คืออย่างนี้นะครับว่าตัวยาเนี่ยมันเป็นยาเสพติดประเภท2นะครับ
อืม
ซึ่งตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยได้กำหนดไว้ว่า เป็นยาเสพติดประเภท2
ครับ
อืม
ซึ่งเราก็ได้เฝ้าระวังมาหลายปีแล้วนะครับว่า
อืม
เรามีข่าวสารมาก่อนว่ามันจะมีการลักลอบนำเข้าในประเทศนะฮะ
ครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ย เราก็มีหน่วยสกัดกั้นทางสนามบินที่เรียกว่าหน่วย
อืม
ครับ
ATF เนี่ยนะครับ
อืม
อืม
จะมีปปส.ศุลกากรตำรวจปปส.
อืม ครับ
ก็ศูนย์รักษาความปลอดภัย
อืม
ครับ แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเราก็ทำในส่วนประเทศเรา
อืม
แต่ในต่างประเทศเราก็ร่วมมือกับหน่วยยาเสพติดระหว่างประเทศ
อืม
แต่ในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นการเอาเข้ามาจากอเมริกา
ครับ
เราก็
อ๋อ
อืม
การแลกเปลี่ยนกับหน่วย DEA ก็เหมือนกับปปส.ไทยเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ที่เขา DEA นะครับ
อืม ครับ
ไทยเรียกปปส.
อืม
อืม
ครับก็มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารแล้วก็ จะเขาเรียกว่าอะไรจับตาดูกลุ่มพวกค้าตัวนี้พวกค้าตัวเที่ยวเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ครับ ก็จนพบว่ามีที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ยกับผู้ชาวไทยที่ถูกจับเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีการเสพ ยาเสพติดอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็ในการซุกซ่อนเอามาแค่4 กรัมเองนะครับ
สี่กรัมอ๋ออืม
4 กรัม น้อยมาก
แต่อย่างที่ทาง
เป็นเกล็ดเลยนะอืม อืม
4 กรัมแต่ว่าการซุกซ่อนคราวนี้แบบ ถ้าเราไม่มีการข่าวนี่ก็ไม่สามารถ
ไม่รู้เลยอืม
ได้นิดเดียวเองครับ
อืม
เขามาซุกซ่อนในซองแบบ ซองพลาสติกซองอะไรที่เป็นฟอยล์ลักษณะฮะเป็นตะกั่วเป็นไงนะ
เละ อ๋อ อืม
อ๋อ
ซ่อนในหนังสือที่
เป็นฟลอยด์
นะฮะ
อืม
ซุกซ่อนในหนังสือแล้วก็ซุกซ่อนในซองพัสดุห่อหุ้ม
อืม
ที่กันกระแทกอีกรอบหนึ่งนะฮะก็
อ๋อ
อ๋อ
เพราะนั้นงานนี้ที่ได้มาก็เป็นงานการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันครับ
เหมือนเป็นการสืบกันมานะถ้าเกิดว่าไม่มี
ครับผม
ครับ
สายมาบอกนี่ยากเหมือนกันนะ 4 กรัมนี่มันนิดเดียวเองอะนะ
อืม เออเดี๋ยวอันนี้ถามเป็นความรู้ครับท่านไอจุดตัวตะกั่วที่ห่อหุ้มเนี่ยมันทำให้เครื่องเอ็กซเรย์มันไม่เจอใช่ไหมฮะมันบังใช่ไหมฮะ
อืม เอ็กซเรย์เออมันเจอ อืม
คือมันไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะแต่มันจะทึบไปฮะที่ลองดูเรื่องพวก
ครับ
กระดาษ ฟอยล์ที่ว่า
อ๋อ
อ๋อมันทำให้พื้นที่บริเวณนั้นมันทึบไปเลย
มันมืดไปเลยใช่ไหมฮะอืม
ไม่เห็นวัตถุที่อยู่ข้างใน
อืม
แต่ก็ยังว่าอะไรครับถ้าลักษณะอย่างนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เขาก็รู้ถ้าทึบๆเขาต้องตรวจอยู่ดี
อ่า
อ๋อ
อ่าฮะ เหมือนกับว่าฉันมองไม่เห็นก็จริงแต่ถ้ามีเป็นลักษณะอย่างเงี้ยต้องเฝ้าระวังไว้หน่อยว่างั้นนะ
อืมอืม
ใช่แล้วครับใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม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 
อ๋อโอเคนะฮะ
สุดท้ายก็ไปเจออันนี้ถือว่าเป็นการเจอไอ้วัตถุชนิดนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกในวงการในบ้านเราเลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เราเจอลักษณะไม่นับรวมที่ทางเอามาผลิตยาและถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยไม่นับนะอันนี้มาแบบ
อืม เพราะพวกนี้บาง
อืม
แรกครับ
ส่วนมันเป็นเขาเรียกว่าต้นกำเนิดหรือว่าสารตั้งต้นของยาเหมือนกันนะใช่ไหมฮะอืม
ครับ
อืมแต่ว่าถ้าในทางยาเสพติดแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไปเจออืม
อ๋อ ครับผม เราสามารถทราบต้นการที่เราตรวจยึดเนี่ยนะฮะพัสดุที่ส่งมาจากสหรัฐเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เราได้มีการสืบทราบต้นทางหรือว่าผู้ส่งหรือผู้รับในเมืองไทยไหมครับคือว่าขยายผลได้ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไงฮะ
อืม อืม
ก็ผู้รับก็ตามที่เราจับผู้ต้องหาเนี่ยครับ
อ่าชายชาวอเมริกันกับภรรยาใช่ไหม
อ่าอ่า ครับผม อืม
อ่าที่เป็นคนไทยอืม
ครับใช่ครับอันนี้คือเขาเป็นผู้รับเราถึงไปขยายจับตัวได้ครับ
อื
อื
ม
มอ๋อ
อืม
โอเค อ่าเป็นช่องทางเป็นการตรวจพบครั้งแรกแล้วถ้าตามคาดแล้วปปสคิดว่าจะมีมาอีกไหมฮะแล้วก็
อืม
จะมีความต้องการ
อืม
ในตลาดมืดของบ้านเรามากแค่ไหนฮะเจ้าเฟนทานิลเนี่ยครับ
อืม อืม
คือเท่าที่ระวังมา 3-4 ปีก็เราก็เพิ่งเจอ
อืม
มันไม่น่าจะเป็นการเอาเข้ามาถี่หรือไงเพราะว่าตัวมันเองมันอันตรายต่อผิวหนังด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็หมายความว่ามันซึมเข้าทางผิวหนังเนี่ย
อืม โห
ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ DA หรือปปส.ของอเมริกาเนี่ย
อืม
เป็นสารตัวนี้เข้าเนี่ยถึงกับเสียชีวิตเลยครับ
โห
โอ้โห
เหมือนกับว่าเอามือเปล่าไปจับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มันซึมเข้าได้โอ้โหน่ากลัวทีเดียวอืม
ครับเพราะว่ามันสามารถซึมผ่านทางผิวหนังได้นะฮะ
อืมนอกจากจะแรงด้วยฤทธิ์ของมันแล้วเนี่ยฮะมันยังสามารถที่จะ
ครับ
ซึมซับหรือซึมผ่านผิวหนังได้ด้วยเนี่ยนะฮะโอ้โหนี่ก็ยิ่งอันตรายอืม
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าไก่แค่แบบว่า ผ่านผิวหนังซึมผ่านผิวหนังถึงเสียชีวิตได้แล้วเขาจะไปเสพกันยังไงล่ะครับ
อืม เออเขาเสพไงฮะเนี่ยอือฮึ
ท่าน
ไอของ
คือที่เขาไปเสพนี่เขาไปผสมให้มันเจือจางไงครับ
อ๋อไปไดรูทเข้าไปอีกอือฮึอืม
ครับ อย่างฟังทางนักวิทยาศาสตร์ก็พูดเนี่ย ไม่กี่ไมโครกรัมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะผสมเฮโรอีนได้เป็น
อืม
กิโลหนึ่งถ้า
อุ้ย
อืม
1,000รู้สึกจะ 1,000 ไมโครกรัมจะเท่ากับ1กรัมนะฮะ
ฮะ
อืม
ฉะนั้นมันจำนวนที่น้อยมากที่จะไปผสมนะครับ
อืม ก็ถึงบอกว่าเห็นในข้อมูลเบื้องต้นบอกว่ามันแรงกว่าเฮโรอีนถึง50 เท่าเนี่ยนะฮะ โอ้โห
ครับ
อ๋อคือ
อือหือ
คือเห็นตาม ข้อมูลทางวิชาการเนี่ยบอกมันแรงกว่ามอร์ฟีนเนี่ย100 เท่า
อืม
ครับผม
แรงกว่าเฮโรอีนประมาณ50 เท่า
เออ
อืม
แต่ว่า ราคาถูกมากนะฮะเขาบอก
โอ้อืม
ฮะ
ไอ้ของแรงๆของแย่ๆพันอย่างนี้ดันราคาถูกอีกนะ
โอ้ โอ้โห
ก็เหมือนจะเอามาตีตลาดเฮโรอีนเลยมั้งเนี่ยนะครับอืม อืม
จริงๆแล้วครับ
คือ
เชิญครับเชิญครับ
อืม
ครับกลัวว่าถ้าจะมาผสมกัน มันจะผสมหลายอย่างแล้วมันจะเกิดกรณีเหมือนกับเคนมผงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
โอ้โหผสม
มีสารสารพัดสารเลยนะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นอันตรายกับผู้เสพมากยิ่งขึ้นบางทีอาจจะถึงชีวิตเลยนะอืม
ครับ
อืม
ครับ
ก็คือว่าจุดประสงค์ก็คือนำไปผสมเจือจางกับเฮโรอีนเพื่อให้เฮโรอีนเนี่ยมีฤทธิ์ที่แรงขึ้นถูกไหมฮะ
อืม แรงขึ้น อืม
ครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็ในตัวเขาเองเนี่ยมันต้นทุนก็จะต่ำลงเนี่ย
อ๋อ
อืม แม่มีลดต้นทุนการผลิตด้วยนะ
ว่าทุกอุตสาหกรรมมีฮะแม่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเฟนทานิลจริงๆก็เป็นสารที่ใช้ในทางการแพทย์ใช่ไหมครับ
เออ อืม
ครับใช้ในทางการแพทย์เห็นว่า เกี่ยวกับรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ยนะฮะ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่เอาตัวยาเนี่ยแต่น่าจะไปผสมในสูตรที่ใช้
อ่าอ่าอ่าเป็น
เฟนทานิลประกอบนะฮะ
เป็นตัวหนึ่ง
อันนี้ผมทราบครับแต่รู้ว่าเขาไปใช้ทางการรักษาโรคมะเร็งได้ครับ
อืม อืมทีนี้เนี่ยครับปปสของเราพอเริ่มมันมีมาตรงนี้แม้ว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยเรามีความกังวลมากน้อยขนาดไหนสำหรับไอเคมีชนิดนี้ที่อาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไทยมาอีกในระลอกต่อไปฮะอืม
อืม
คือในเรื่องของการลักลอบเข้านี่เราไม่กังวลเพราะว่าเรา มีข้อมูลที่มีเครือข่ายมีอะไรที่เราสามารถประสานงานกันได้แต่กลัวอย่างเดียวว่า
อืม
ถ้าเอาไปใช้แล้วมัน มีอันตรายมากถึง
อ๋อนี่ไงอืม
กลัวผู้ใช้มากกว่าครับ
กลัวโทษของผู้ใช้หรืออันตรายต่อผู้ใช้อาจจะถึงชีวิตนะ
แต่ก็ในการสกัดกั้นก็อย่างว่ามัน อย่างที่ว่าถ้าไม่มีการข่าวเนี่ยมันจะยากเพราะว่ามันจำนวนมันน้อย
นิดเดียวอืม อืม
เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
อืม
แล้วในทางการแพทย์บ้านเรามีการใช้เฟนทานิลไหมครับ
อืม
ท่านครับ
อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่เขาบอกรักษาเกี่ยวกับการที่เขาให้คีโม
ครับ อืม
อ๋อ
เพราะมันเป็นระงับความเจ็บปวดนะเพราะว่าตัวเอง
อ่าอ่าอ่า อืม
อืม
อันนี้น่าต้องถามทางการแพทย์ครับ
อ
ครับผมืแต่ว่าก็คงไม่มีหลุดรอดออกมาหรอกเนาะจากทางนู้นนะครับคุณหมอก็คงระมัดระวังกันอย่างดี
ม อืม อืม ครับ
นะครับก็คืออันเนี้ยจุดประสงค์ของปปสก็คือว่าออกมาเตือน
อืม
นะครับพี่น้องประชาชนถึงความอันตราย
ว่ามันมีตัวใหม่มาแล้วนะอืมอืม
ของเฟนทานิล นะครับ อ่ะแต่ว่าเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นห่วงลูกหลานเยาวชนมั่นใจได้ใช่ไหมฮะว่ามันจะไม่หลุดรอดเข้ามาในบ้านเราครับ
อืม เออ อืม อืม
ท่านครับ
ครับท่านครับยังอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าครับผมครับผม
ครับผม
อาจจะ
อย่า
ไม่ชัดผมพอดีผมเดินทางอยู่ครับนั่ง
อ๋อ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 อืม
อ๋อได้ครับอ่ะนิดนึงได้ไหมฮะว่าแบบว่าให้ความเชื่อมั่นพี่น้องประชาชนนะฮะว่ามัน
อืมอืม อืม อืม
จะทำคือมันจะไม่หลุดรอดเข้ามาครับที่เขาเป็นห่วงลูกหลาน
อืม ครับผม
อันนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ครับ
เราพยายามอย่างเต็มที่เพราะว่าอันนี้เราก็สืบทราบมาตั้งหลายปีแล้วว่าจะมี
อืม
อืม
พวกนี้เข้ามาประเทศไท
อ๋ออืม
ย
ครับผม
เป็นเวลา 3-4 ปีแล้วแต่สิ่ง้ที่สำคัญที่สุดคืออย่าไปยุ่งกับยาเสพติดดี
โอ นั่นแหละสำคัญที่สุดนะอือฮึ
ครับครับผมรับทราบครับ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ขอบพระคุณนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
คุณวิชัย ไชยมงคลนะ